ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เราเตอร์ใส่ซิมนะครับ ที่ผมชอบใช้ในงานกล้องวงจรปิดนะครับ ติดตามจุดที่สัญญาณสายไฟเบอร์เข้าไม่ถึงนะครับ เป็นอุปกรณ์เราเตอร์ใส่ซิมที่ผมชอบใช้ตัวนี้เป็นของ TPlink MR100 นะครับ ข้อดีของมันคือมันมีช่องเสียบแลน2ช่องนะครับ ใส่ซิมได้ทุกค่าย แล้วก็มีความเสถียรนะมีความเสถียรมากๆนะครับ ทนร้อนได้ดี นี่นะครับ คือกล่องของ TPlink นะ ตอนนี้มันมีรุ่นใหม่แล้ว มีรุ่นใหม่มาด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังชอบใช้ตัวนี้อยู่นะ แต่รุ่นใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ ที่ผมชอบใช้จะเป็นตัวนี้ราคาพันต้นๆนะครับ กับ TPlink mr105 รุ่นนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนั้นจะไม่มีเสานะ ประมาณนี้มันใช้ได้ทั้งคู่ใช้ดีทั้งคู่นะครับ เป็นของ TPlink แล้วผมจะชอบใช้คู่กับนี่ Hub Switch PoE 8 พอร์ตนะครับ มีอยู่ 1 พอร์ตเป็น Uplink นะนะครับ เป็น PoE 8 พอร์ต อีกพอร์ตเป็นพอร์ต Uplink นะครับ ก็คือสายแลนจากเราเตอร์ไปที่พอร์ต Uplink ของตัวนี้ ข้อดีของ TPlink รุ่นนี้ที่เป็น PoE นะครับ มันสามารถส่ง PoE ได้ไกลสุดก็เคลมว่าได้ 250 เมตรเลยนะครับ ผมเคย test ระยะ100กว่าเมตร ก็ยังจ่ายไฟได้ดีอยู่นะ ผมชอบใช้กับ PoE ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้กับกล้องวงจรปิด ถามว่ามันมีกล้องวงจรปิดใส่ซิมด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของกล้องวงจรปิดใส่ซิมคือ 1 กล้องต่อ 1 ซิมนะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการติดกล้องมากกว่า 1 ตัวนะครับ ผมจะใช้วิธีใช้ซิมเดียวนะ ไปที่เราเตอร์ใส่ซิม แล้วก็กระจายอินเทอร์เน็ตไปให้กล้องได้ 4-5 ตัวสบายๆนะครับ ตัวที่ผมใช้ร่วมด้วยกรณีเป็น Hub Switch นะครับ แต่ว่าถ้าติดในจุดที่ไม่ไกลมาก ผมก็ใช้สัญญาณ Wi-Fi จากตัวเราเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเราเตอร์ใส่ซิมที่ใช้ดีๆเนี่ย ผมจะทิ้งไว้ 2 รุ่นเลย เป็น TPlink MR100 กับ MR รุ่นใหม่ mr105 นะครับ กับ Hub Switch PoE 8 พอร์ต 1 พอร์ต Uplink ตัวนี้นะครับ 65 วัตต์นะ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ